ไหนมากันลอง ระวังนะมิว
เป็นตาหาย
เบาๆหน่อยนะ
ช้าๆหน่อย
ขับรถเร็ว ไม่แต่ว่าน้องมิวน่ะเก่งแล้วดีมาก
แต่สิ่งที่ไม่ยังไม่ได้ที่ไม่ว่าอะไรแหละขับที่แคบ กับพวกโค้ง
สวัสดีค่ะทุกคน
อะไรเงี้ยมันยังไม่ อันนั้น
วันนี้เรากำลังเดินทางนะคะบรรยากาศสวยมากนะคะ
แต่สิ่งที่ น้องพี่น่ะ สิ่งที่ไม่ไหวก็คือกลางคืน ตาพี่มันจะ
เออก็
ครึ้มครึ้ม
ไปแล้ว
ตามสภาพ
บรรยากาศครึ้มครึ้มนะคะ
พี่ต้องไปหาแว่นใหม่ มันล้า
แว่น อันนี้นะแว่นที่เขาใส่สีเหลืองที่เขาว่านะพี่โจ
ไม่มันสายตาสั้นด้วยแล้วแบบที่มันแบบว่า
มัน
มันก็ตามสภาพอะเนาะมันอยู่กับคอมอยู่แล้ว
เขาว่าใส่อะ แว่นโพลาไรท์อะไรนะที่ว่าสลับกลางคืนน่ะที่ว่าจะมีแว่น
โอ้ย
ขอบคุณนะคะผู้ที่เข้ามานะคะตอนนี้นะคะ
สีเหลืองนะพี่โจ สีเหลืองอะไรว่ามันจะลองซื้ออยู่ในว่าอยู่
พอสิเข้า ให้กันเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะไลฟ์ด้วย
เราลืมเอาเข้านะ วันนี้นะคะสามสาว เดินทางท่องเที่ยวนะคะตอนนี้เราหันหน้าไปทางอีสาน อย่างฮะ
ใต้อีสานใต้
อีสานใต้นะคะไปอีสานใต้นะคะ
อีสานใต้ น้องเป็นสาวอีสานน้องกลับถิ่นไป
FC
ไม่เคยได้ยินไหม
อีสานใต้ตอนนี้เส้นทาง
ไม่เคย
น้องเป็นสาวอีสานน้องกลับถิ่น
มุกดาหารนะคะเส้นทางมุกดาหาร
เห็นที่มันกินนี้
มีใครบ้างไหมคะเส้นทางมุกดาหาร ทักเข้ามาเลยเด้อ เดี๋ยวเราจะแวะไปหา
มันจะเลี้ยวขวานะว่ามีแล้วก็ตรงนิด
เดี๋ยวเราจะแวะไปหา ตอนนี้ก็ บรรยากาศดีมากนะคะเพราะว่าครึ้มครึ้ม เราให้ดูบรรยากาศเนาะ
มี
นานๆทีจะเห็นนะคะ
สัญญาณไหมครับ
เรา ปิดสัญญาณบ่
มีไหมอ๋อมีคนดูด้วยคนดูกี่คนเลย เยี่ยมมากเลย
ตอนนี้ก็ เราไม่ได้เดินทางมาเส้นนี้นานแล้วนะคะ น่าจะประมาณ 4-5 ปีแล้ว รู้สึกว่าแปลกหูแปลกตาไปนะคะ
โอ้
ตอนนี้เป็นเส้นทางของมุกดาหารนะคะ
ล่าสุดมาตอนงานแต่ง
มุกดาหารนี้ตอนนี้เราอยู่เขตอำเภออะไรนี่ตอนนี้นะ
ก็น่าจะกำลังจะเข้าหรือเปล่า
โอ้
จะเข้าเขตมุกดาหารเนาะ
คือหยาม
ฮะ
เข้าอย่างเข้าตลาดหน่อย
ไม่รู้อ่ะน่าจะกำลังจะเข้า
ออกมานิดเดียวเองนะ
ท้องฟ้าสวยนะครึ้มครึ้มโอ้บรรยากาศดีคนมีบุญเดินทางฝนไม่ตก <laughs> ครึ้มครึ้ม
แม่แรงเลยนะ
เราเข้าข้างตัวเอง
มันเป็นแม่แรงนั่นนะ
เราเข้าข้างตัวเองนะคะ วันนี้เราเดินทางก็มีคุณลูกนะคะ เป็นคนขับรถนะคะ คุณลูกค่ะ
ครับ
คุณลูกนะคะ เป็นคนใหญ่คนโตนะคะ คุณลูก <laughs> โอ้ให้ดูไม่ได้ค่ะ คุณแม่จวิน โอ้บรรยากาศดีมากเลย ชอบชอบชอบนะคะ บรรยากาศต้นไม้สองข้างทางก็มีเยอะนะคะ อันนี้เป็นเราเพิ่งเลี้ยวมา อันนี้เส้นทางมุกดาหารอำเภออะไรเนาะของเราเข้ามานี่
นี่ทำไม
ใครเข้ามาแล้วก็แวะทักทายกันนะคะ
อีก20 กิโลเนี่ยในแมปเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าพี่ตุ้มไปเส้นเดียวกันไหม
ที่จริงสิริบอกไหมว่าเราอยู่ตรงไหน
ต้องไปปักหมุดลองปักหมุดที่อื่นดูอันนี้มันดูแมปจ้า
ดูแมพใช่ไหม
ยังไม่ถึงเลยนะเดี๋ยวเราก็ต้องถึง เลยตรงนี้ไปก็น่าจะเป็นสะพานมิตรภาพ
ใช่ใช่ต้องดูจากภาพมันมีแอ
เหรอ
เนี่ย
ประเด็นก็คือเพิ่งออกมานิดเดียวเองครับ
เพิ่งออกมานิดเดียวใช่ไหม
<laughs> ใช่
เราเพิ่งเข้าเขต
มิวเกือบได้มาสามีทุกคน
ไม่เรา เลี้ยวมาก็
ไหนนะ
สามีทุกคน
สาวิตรี
เราเลี้ยวมาโทรศัพท์ใคร โทรศัพท์ใคร
ฝั่งนี้เนี่ย
ไม่รู้เหรอ
ของแม่ของแม่
ก็ว่าอยู่ว่า ไม่น่านะเพราะไม่งั้นนาฬิกาไม่เตือนแล้ว
ระวังเด้อ ระวังนะจ๊ะ
ข้าวหลังอาจจะนั้นแล้ว
ออกซ้าย
เดี๋ยวเราจะโทรหาเองดีกว่า
กำลังจะออกซ้าย
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็กำลังไลฟ์อยู่นะคะ เดี๋ยวจะเรายังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
ฉันคือไม่มี
เดี๋ยวให้
ไม่รับโทรศัพท์
คุณยายดูไลฟ์สดไปก่อนนะคะ คุณยายอยู่บ้านคำปะหลายค่ะ ตอนนี้บ้านคำปะหลายนะคะ ของ
ป้ายเพิ่ง
มุกดาหาร
ป้ายเพิ่งป้าย
ตอนนี้อยู่คำปะหลายนะคะ เพิ่งเข้าคำปะหลายดูไลฟ์สดนะคะ
ได้ไหมเมียว
คุณยาย ดูไลฟ์สดเลย ตอนนี้นะเข้าเลยตรง YouTube นะเข้าดูเลย
ไม่อินตาเกม
ไลฟ์สดให้นะคะ
อืม แมปละอ่านแดง เออดียุได้เขียวแมปเนี่ยมันได้เตือนเราน้อยบางครั้งอ่ะลุ้นว่า
อย่าไปเร่งใส่เวลาเห็นนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าบางครั้งอ่ะตอนเขียวเราคิดว่า
อย่ามากระเทินนะเนี่ยแบบนี้
มันเขียวนานยังแบบลุ้นทุกครั้งแบบกูจะชะลอดีไหม
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
เคยแบบว่าก็ขับไปคิดว่าก็คงทัน
อืมอืม
เกือบเนาะเกือบ
จังหวัดมุกดาหารนี่มีที่ท่องเที่ยวเยอะนะ
เป่งเขาเบาภูมโนลม
ภูมโนรม
หาดเหี่ยมิวหน้าไปแบบดีอยู่นะตอนนี้นะ
อ๋อเหรอช่วงนี้หาดจะเอาแบบมา
ตลาดอินโดจีน
น้ำใสกิ้ง
อืม
ตลาดอินโดจีนนี่ โอ้เดี๋ยวไม่ได้ไปมานานแล้วเราก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
ตอนแรกว่าจะพา
ภูมโนรมนี่จะสวยเนาะ
ตอนแรกว่าจะพา
ใช่สวยแล้ว
เดี๋ยวขากลับมาเราค่อยแวะ
กระตุ้ง
อืม
แวะดู
มาเที่ยวทางนี้ไงพี่บอกว่าจะพามาแพ
อืม
อ๋อเธอเออสรุปได้มาพา
อืม
ไม่ได้มาก็ฝนตกไง
เพลงกันไหมเนี่ย เออใช่ใช่
ก็พายุไงไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
เออ
พายุมา
พายุมา
ก็เลยว่าถ้าไปไหนก็คือถ้าไปน้ำมันคือต้องดูพวกพายุพวกอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้เราติดไฟแดง
ถ้าหน้าฝน
อันนี้แก่งกระเบาครับซ้ายมืออ่ะ
นะคะตอนนี้ไฟแดง
อืมอ๋อเลี้ยวซ้ายมือนี่แกงกระเบาเนี่ยเหรอ
ซ้ายมือโอ้ใช่ใช่ใช่ซ้ายมือเราไปเที่ยวแก่งกระเบานะครับ
ถนนมันใหม่ไปหมดแล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้มาที่นี่นานเส้นเนี้ยมาตอนไปงานแต่งอันลูกเพื่อนแม่นะ
ใช่ subscribe
ตั้งนานแล้ว
ประมาณ4-5 ปีได้จริงๆอ่ะ
ประมาณ5 ปีได้
ซ้ายเป็นแก่งกระเบาครับ
อืม นี่นะคะหอแก้วมุกดาหารตลาดอินโดจีนโฮมสเตย์บ้านโพนะคะ
โฮมสเตย์บ้าน บ้านภูไทย
อินโดจีนนะก็ ของน่าจะน้อยลงน้อยลง
บรรยากาศดีมากนะคะ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ FC แถวมุกดาหารมีไหมคะ <laughs> มุกดาหารนะคะตอนนี้เราดูเส้นทางมุกดาหาร เราก็ไม่ได้มาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะเส้นทางนี้เราก็
เมื่อก่อนมาซื้อของตลาดอินโด
จำไม่ได้เมื่อก่อนจะมา
ใช่ตายันพามาไง
จีนเนี่ยระวังรถนะ
แต่ก่อนมาตลาดอินโด
ไปมาเลย
อืม
จีนบ่อยมาก ซื้อของจนจะเต็มบ้านแล้วค่ะ
คนพา
พี่มิว
เพราะมา
มา
ก็ออกขวาเลยก็ได้
คนพามาเดสก็เลยไม่ได้มา
คนพามาไปสวรรค์แล้วเราก็เลยไม่ค่อยได้มากัน
อืม คือก็ไม่ได้ไปจริงๆเลยนะ
ดูทาง
เฒ่าแล้วก็ต่างคนต่างอยู่แล้วนะอยู่นั่น
จากแต่ก่อนถนนมันยังไม่เป็น4 เลนนะแต่ตอนนี้เป็นถนน4 เลนแล้ว
เมื่อก่อนมาซื้ออันนั้นเด็ก
เออ
กล้วยไม้
เออ
โอ้เราจะมา
กล้วยไม้กล้วยไม้
เออเมื่อก่อนมาตลอดนะมิว
ตลาดอินโดจีนเราไปซื้อกล้วยไม้
ใช่มาตลอดจริงๆมาบ่อยม
ใช่
มาบ่อยมาก
าก มุกดาหารนครพนมท่าพนมนี่โอ้ย รับตาบ้า ไป
ถ้าจะไม่
รู้จักทุกเส้นทาง
พี่
หรือถ้าแบบ
ใช่ไหม
พี่ก็พามาบ่อยอยู่นะพี่ว่ามีแต่พี่พามา
<laughs> แบบหรือบางครั้งถ้าเราแวะนครถ้าไอ้นครพนมไอ้ท่าพนมเนาะ
บรรยากาศด้านข้างก็สวยนะคะ
แล้วมันยังไม่มืดมากยังเวลาเหลือๆนะ
จะเป็นไร่อ้อยกันนะคะส่วนใหญ่จะเป็นไร่อ้อย
ก็ไปมุกดาหารต่อไง คือแบบมาบ่อยมาก
ด้านข้าง จุดประสงค์ของเราจะเดินทางไปที่อุบลราชธานีนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่
ครับ
ยังมุกดาหารจ้ะ
มุกดาหารอยู่นะ
ขับไปเรื่อยก่อนก็ สัก
เราก็บอกให้ทุกคนเข้าไลฟ์สดนะคะดู
พอกันล้าก็ค่อยเปลี่ยนเขา
ครับ
นะคะญาติเป็นห่วงเราก็เลยไลฟ์สดให้ดู
คนละ 100 โลบอก
<laughs> ไม่เป็นไรอันนั้นก็ถ้าใกล้ถึงอุบลนั่นก็ให้พี่โจขับเลย
ไม่งั้น ถ้าล้าถ้ามิวล้าก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
อืม
สวัสดีครับใครมาดูผม อะไร สวัสดีค่ะ450
ว่า450แล้ว ยกFC ของอะไรนะโตโต้โกนาวมาสามสาวไทยบ้านโคกหน่อยนะ
แล้วก็ ไปสามสาวทางวันโคนะทุกคน
มาหน่อย400กว่าคนเข้าโตโต้โกนาวตอนนี้น่ะก็มาหาสามสาวหน่อยนะสามสาวมีตั้ง800เนี่ย
ไป ไปเที่ยวบ้านสามสาวเด้อทุกคน
ตอนนี้มีกอะไรนะโตโต้โกนาวนะคะ นั่งเดินร่วมทางนะคะ
นั่งเมาส์
นั่งเมาส์อยู่นะคะ ตอนนี้
เปิดรายการใหม่แล้วเนี่ยเพื่อน
เออ
อาจขึ้นเหงาเบาว่าพื้นตอนเย็นไลฟ์สด
บ่
ว่าพื้นคน
บ่พึ่งคน
คนเบิกมาเซ็น
อะไรนะ
ก็มันเป็นรายการช่วงเย็นรายการกินข้าวเว้าพื้น
เออ กินข้าวบ่พื้นคน
รายการคุณโต้กินข้าวเว้าพื้นรายการเจ้าต้นโกนา
ถนนมิตรภาพ
กินข้าวเว้าพื้น
แฟนคลับของโตโต้โกนาวก็มาหาสามสาวหน่อยนะ ตอนนี้สามสาวเหลือ 1,400แล้วครับ 1,400แล้วครับตอนนี้
สวัสดีริบบิ้น อ๋อริบบิ้น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ที่เข้ามา เรากำลังเดินทางนะคะ ให้ดูบรรยากาศของการเดินทางก่อน
นี่เป็นคุณ
นะคะ
นักเรียนครับ
เราไม่ได้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มาตรงแถวนี้ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกันเส้นทางไม่เคยมานานแล้ว
เส้นทางไม่ค่อยมาไม่
ริบบิ้น FC ตัวจริง
แต่ก่อนนี้จะแบบโอ้มาที่นี่บ่อยมาก
เอาทำไมเพลงเข้า
Be careful. Be careful.
Hello my friend สำบายดีเด้อพี่น้องพี่น้องทางลาวอยู่ไสน้อ
ริบบิ้นอยู่บ้าน ริบบิ้นอยู่บ้าน
ไปไสเมื่อแล้วพี่น้อง
อะไรครับ
โอ้ยด้านซ้ายมือเขาปลูกอะไรนะ
400 400 กว่า
น่าจะเป็น
กดติดตามเลย400คนตอนนี้เลย กดติดตามบล็อกนะจ๊ะ รุ่นนี้นะ ขู่ฆ่าอะไรเนี่ย
อืม
กดติดตามนะครับทุกคน
มาตามสามสาวให้ด่วนเลยตอนนี้
ไปตามบ้านตามสามสาวแต่บ้านโคกด้วยเด้อ
มาตามสามสาวที่บ้านโคกน้ำเพราะว่า เดี๋ยวโตโต้โกนาวจะได้เดินนะคะตอนนี้จะให้ลงจากรถ
เออถ้าไม่ไปทางโน้นน่ะไม่แบ่งไปเดี๋ยวเขาจะให้ลงจากรถ
<laughs>
สามสาวบ้านโคกจะให้ลงจากรถนะ
ต้องเข้าชมไลฟ์สดของสามสาวไทยบ้านโคกนะครับ
ริบบิ้นอยู่บ้านวันนี้ โตโต้กดนาวช่องเรากำลังไป อุบลราชนีทานะครับ
ดูบรรยากาศท้องฟ้าสวยงามมากเลย
โอเค รู้สึกว่า ข้างหน้าน่าจะเป็น พ้นตรงนี้ไปน่าจะเป็นสะพาน
สะพานมิตรภาพไทยลาวของ
ใช่ใช่
พี่ยัง
บอ
ใช่ใช่
ไม่สานฝันตัวเองเลยพี่จะมาทำคอนเทนต์แต่พี่ยังไม่มีเวลาพี่จะมาทำคอนเทนต์กินหมูกระทะใต้สะพาน
เออ อยู่นี่เหรอ
ใช่ก็สะพาน
มันมีร้านหมูกระทะ
โอ้โหมิว เป็นเหมือนกับฝั่งนครฝั่งมุกไอ้ฝั่งนั้นเลยดิ
อ๋อเหรอ
โอ้เหรอ
ข้างล่างอ่ะ
คือหนูก็ไม่ได้มาเส้นนี้เนาะมันก็เลยเราก็จะไม่ค่อยรู
กลางคืนมันไฟสวยมิว
้ ทำคล้ายๆกรุงเทพอะเนาะ
ใช่ครับมันจะเหมือนกรุงเทพ
สะพานอ่ะนู่นนี่นั่นของกรุงเทพอะ
ใช่ คือถ้า เดี๋ยวแวะเดี๋ยวผ่านเดี๋ยวแวะผ่านให้ดูตอนมา
อืม ขากลับก็ชิวๆเอาก็ได้เล่นทุกที่
แวะขับรถผ่านได้ไง
อืม
ไม่ได้ผ่านสะพานนะไม่ได้ว่าเลี้ยวเข้าไปแล้วก็
เออเออ
ขับผ่านเพราะมันเป็นซอยออกมานิดเดียวเองนะทุกคน
อืม
สวัสดีครับ460คนเท่าไหร่
460คนมาด่วนเลย ตอนนี้สามสาว
แบ่งไปสามสาวมันโคก
ในบางโคกเหลือ500ครับตอนนี้ <laughs> มาด่วนเลยครับ
Hello
มาด่วนเลย
Hello everyone Good morning morning ไหมโอเค morning you Good morning
มาเลยนะครับสามสาวทั้งคนกดติดตามให้ด้วยนะครับ
Good morning everyone I'm
การเดินทางนะคะ
bro
ช่วงนี้เดินทางบ่อยนะคะ เดินทางบ่อย แต่ก็ต้องระวังเรื่องฟ้าฝนด้วย เพราะว่าจะต้องถือร่มนะคะ ในการเดินทางร่ม
Yeah Thailand Yes I'm Thailand
ตอนนี้เราจะต้อง ไลฟ์สดบนรถนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนั่งอยู่บนรถนี้ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าจะมุ่งหน้าไปสู่
3ชั่วโมงเลยเหรอ
อุบลราชธานี
ใช่
ฉันขอ20พอ
<laughs> เนี่ยเนี่ยมันอันนี้เขียนว่า3 ชั่วโมงเหลือ3 ชั่วโมง
ฝากทุกคนไปช่องสามสาวบ้านโคกไทยบ้านโคกด้วยนะ ฝากช่องฝากช่อง
สมัยเด็กน้อยชอบเส้นนี้มากเลยมันไหลลงลืดลืดลืดโอ้ยมีความสุข
เอาเหรอ ช่องสามสาวบ้านโคก Yes I'm Thailand I'm Thailand
ว้าวกำลังจะบอกว่าดีมากเลยตอนนี้เหลือ7แล้ว <laughs> สามสาวไทยบ้านโคกนะคะ
Yes I'm Thailand
ขอกำลังใจจากทุกคนเด้อ
Where you from
จาก ช่องโกโก้โตโต้โกนาวมาสามสาวไทยบ้านโคกด้วยนะ
Thank you
ตอนนี้สามสาวไทยบ้านโคกกำลังไลฟ์สดอยู่
Thank you guys
เส้นทางอะไรนะ เส้นทางของ
Enjoy yourself
นี่ค่ะ
มุกดาหารนะครับ
พกมาด้วยอ่ะพกชินจังมาด้วยทุกคนดู ช่องจุนจุน Twenty Shop นะครับ ไปให้หมด เดี๋ยวพอมีคนติดตามอยู่ทั้ง30,000คนก็เริ่มละ
อืม เออเริ่มว่าช่วยไปตามช่องนี้หน่อยนะ
เราต้องมีการ planning อะไรหลาย ๆ อย่างที่ชัดเจน
อ่า
อย่าลืมนะ คือของอ่ะเหลือแค่นิดเดียว เหลือแค่สามสี่กล่องอ่ะ แล้วก็หมดล็อตเลย สงสัยเพื่อนอยากให้พักมั้งนอนดึกมาก แล้วก็จะเว้นไปประมาณเผื่อของมาก็เกือบอาทิตย์ วันนี้เนี่ย ตอนนี้ตอนบ่ายตอนเย็นเนี่ย ต้องสั่งของละ เพราะว่าเผื่อเดินทางมาเป็นอาทิตย์น่ะทุกคน แอบพกมาด้วยเพราะว่าวันนี้วันซื้อ
เอากล่องมาโชว์ให้หน่อยไหมไอ้สามสาว
<laughs>
มิวช่วงสิ้นเดือนเนี่ย
เออไม่
คนขาย มากเร่งระบายของ
เออเออ
เพราะเป็นช่วงแบบ
เงินเดือนออกเขาก็จะมี
ใช่ครับใกล้จะสิ้นเดือนทุกคนก็จะแบบได้ของน่ารักน่ารักไป
นี้แต่วันอังคารเราเงินเดือนออกนะ
ทุกคนก็จะได้ของน่ารักไป
อืม
แล้วคนที่มาหาพี่มิว
เออ
เขาอยู่บริษัทแล้วทีนี้น่ะเขาเลิกประมาณ5-6 ทุ่มมิวเหนื่อยมากเลย
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอยู่บริษัท
เออ
เขาทำงานเป็นกะเนาะเขาจะมาช่วงแบบว่า <laughs> เขาจะมาช่วงดึกๆสวัสดีครับ
วันนี้โตโต้โกนาวนะคะโตโต้โกนาว
วันนี้เป็นคุณหนู
วันนี้มาด้วยบทบาทของการเป็น
คุณหนู
ผู้โดยสารนะคะ
คุณหนู
ลูกคุณหนูวันนี้
ลูกคุณหนูนะคะ
<laughs> มีคนขับรถให้
วันนี้เป็นลูกท่านทูต
และที่สำคัญก็คือ ส่งอะไรมาให้ด้วยนะ
<laughs> สองคนสองคน
ส่งคนมาด้วยนะ
ดีๆนะครับ วันนี้ลูกท่านทูตตื่นเต้นมากเพราะปกติหนึ่งไม่เคยนั่งหลัง เป็นแบบ experience ใหม่ first time I am passenger first time ครั้งแรกที่เป็นผู้โดยสาร It's normally I'm driving
ถามความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
I'm driver
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
yes
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก ปกติแล้วเป็นคนขับไม่ได้เป็นครั้งแรกจริงๆที่ได้มานั่งตรงนี้
<laughs>
วิวตื่นเต้นมากกว่าขับ
แต่คนขับน่าจะตื่นเต้นกว่าคนนั่ง
ไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นนะครับไม่ตื่น
เอาดีๆไม่คือพอคนที่ไม่เคยนั่ง มันรู้สึกแบบ แปลกๆเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกนะครับผม ใครคุยด้วยเนี่ยฮะอ๋อ อยู่สามคน อยู่ในรถสามคน วันนี้ได้นั่งแล้วให้พัก เดี๋ยวก็สลับกันสลับขับเพราะว่าเดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยว100 โลเดี๋ยวน้องมิวเหนื่อย ให้น้องมิวซ้อม ให้คุณหลานซ้อมแบบว่า เดี๋ยวพอย้ายมาอยู่แล้วจะแอบชวนไปแบบว่าไปหาล้อ <laughs> จะได้เป็นเพื่อนมีหลานเป็นเพื่อน
ใช่พอดี พอดีย้ายมาที่ใหม่ไม่มีเพื่อน <laughs> ไม่มีเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยว ให้หลานพีมาเป็นเพื่อนด้วย
<laughs> เออ
หลานพีกำลังโต
ไม่ใช่ชราขับรถไม่ได้เนาะ <laughs> เริ่มชราแล้วนะ
<laughs> เพราะว่า คุณจุนก็ กำลังจะนี่ต้องลดความเร็วนะมันเป็นอันเนี้ยชุมชนเขาทำถนนด้วย มันเป็นสะพานเขากำลังปรับ ถึงสะพานแล้ว อะไรเนี่ย You like Indonesia Yes I like Indonesia อ่า
มีต่างประเทศพี่ตุ้มมีว่าต่างประเทศ
ดีดีดีอินโดนีเซียมิงกะลาบาไหม
ไม่
เอ้ยใช่เหรอ
ใช่ไหมวะไม่รู้ <laughs> มั้งไม่ได้
เนี่ยตรงสะพานเนี่ยขับไปตรงนี้ก็เป็นเส้นคู่ขนานมิวแล้วก็เราจะแบบไปเห็นสะพานแต่ตอนมาถ้าเกิดว่านั้นก็แบบเข้าตรงนู้นแล้วก็มาออกโผล่ตรงนี้มิว
แล้วเขาต้องตรงไปตรงนี้ไหมนี่
อืมอืม
มันจะเห็นวิวสะพาน
อ๋อเข้าตรงโน้นออกตรงนี้
ใช่ครับไม่
เราก็จะมีคอนเทนต์
ใช่ อืม I'm not sure say hi in Indonesia มิงกะลาบา
Hello Hello ใครอยู่บ้าง
ไปอุบลราชธานีครับไปกันไปกันเลย โคกสูง โคกสูง นี่ตรงนี้ระวังนะ เขาทำถนน
มีต้องออกนอกเลยออกซ้ายได้ไหม
ใช่ครับออกซ้ายเลย อันนี้เขาทำถนนพอดี
ตอนนี้
ต้องค่อยๆไป
เราก็มาถึงตัวเมืองมุกดาหารใช่ไหมนี่ถึงตัวเมืองแล้วใช่ไหม
ไปอุบลราชธานีตามรถเข้ามาเลย ยังครับยังไม่ถึงตัวเมือง
ยัง
ใช่ไหมแล้วสะพาน
น่าจะใช่
อันนี้คือสะพาน
เราถึงยังสะพานนี่
นิ้วตามรถไปเลยนะรถทุกคันมันไปเหมือนกันหมดเบรกเบรกไป
ตามขับช้าๆนะ
ออนมิวขับรถเร็ว <laughs> ตามรถขาว
ช้า
อ๋อ
นี่ไปเลย
เขากำลังทำถนนใหม่
ๆ ไปเส้นไหน
ตรงไปข้างหน้าใช่ไหม
ตรงไปครับผมตรงไปแล้วเขาอันนั้นพอดีนะเขาสาดน้ำพอดีมันฝุ่นหรือเปล่า
อ๋อทำไมอ่ะ
ปล่อยดีๆค่อยๆไปมิว ก็สังเกตดู
แล้วเกียร์ทำไม นั่นน่ะ
จะไปอย่างเงี้ย
โอ
น้ำสาดนะมิ้วเอ้ยให้มันไปก่อนนะ
น้ำสะอาดไหมล่ะค่อยชะลอชะลอนิดนึง
แล้วเขาลงได้แล้วนั่นไงนั่นไงเออ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคไปเลยเขาจะทำเป็นวงเวียนครับผมตรงนี้
อ๋อ
อืม
กำลังปรับปรุงใหม่แต่ก่อนมันเป็นสี่แยกธรรมดา
ใช่ ใช่ครับผม ทางตรงนี้ก็รู้สึกว่าเลาะออกไป โอ้ยเจอทะลุนาแกได้หรือเปล่าวะทางตรงนี้นะไม่แน่ใจ
เขาก็ต้อง
ลัดไปได้เยอะเลยนะ
อืม มันรัดเนาะคล้ายๆว่าเป็นทางเลี่ยงเมืองอะเนาะ
ไปกัน ไปกันเลย โอเคทีนี้ก็ดิ่งไปเลย นะครับผม ก็เตรียมเข้ามุกดาหารอีกสักหน่อยแล้วก็ น่าจะเลี้ยวขวานวมินทร์
อ่าใช่อีก2.6 กิโลเขาว่าเลี้ยวขวาถูกต้องไหม
เลี้ยวขวานวมินทร์มันเป็นสามแยกใหญ่
นี่ไงที่ทางแยกโคกสุวรรณ
สามแยกโคกสุวรรณ
ใช่แล้วไปเลย เป็นไงมีเหนื่อยหรือยัง
ยังได้อยู่
<laughs>
เพราะว่าปกติก็
แม่นี่เหนื่อยกว่า
เอ้ยก็ปกติก็กลับบ้านก็100 กิโลอยู่แล้วไง
ไม่
แต่ว่ารถมันจะเยอะ
ตอนนี้แม่น่ะเหนื่อยลุ้นกว่า
แม่ลุ้นเหรอ
อ่า
<laughs> ลุ้นกว่า <laughs> แม่ลุ้นมาก <laughs>
แม่ลุ้น แล้วน้องมิวนะครับรถปัดเปรียวเปรี้ยวปัดปัดมีปาดมากกว่า
ก็
<laughs>
เส้นทางของการเดินทางของเรานะคะตอนนี้ ก็จะไปถึงสามแยกแล้วก็จะเลี้ยวขวา
ใช่ ใช่ เนี่ย
ไปนะคะ
น่าจะตกข้างหน้านี่นะไม่มี
อืม
อื
คงจะต้อง
ไปอุบลมาพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้มา <laughs> พรุ่งนี้มาเคลียร์งานต่อค่อยว่ากันเด้อ
จะหยุดไลฟ์แป๊บนึงนะคะขออนุญาตหยุดไลฟ์ก่อนนะคะหยุด stream ก่อนนะคะ
เอาไม่ได้หรอ ผมจะ20 นาที